อินทผลัมสองต้น นานมาแล้ว มีต้นอินทผลัมสองต้นเติบโตอยู่เคียงกัน เมื่อถึงช่วงผลไม้ตามฤดูกาล ต้นหนึ่งได้ออกผลเต็มต้น ขณะที่อีกต้นไม่ออกผลเลย อินทผลัมต้นแรกถูกชาวบ้านเก็บเกี่ยวผลไปจนหมด เหลือแต่กิ่งก้านว่างเปล่า ขณะที่อีกต้นยังมีใบที่เขียวชอุ่ม แล้วเจ้าอินทผลัมต้นที่สองจึงพูดขึ้นว่า
เจ้าทำความผิดพลาดเองที่ออกผลจำนวนมาก ทำให้ต้องทนทุกข์ทรมานจากการกระทำของพวกมนุษย์
เจ้าอินทผลัมต้นแรกได้ยินเช่นนั้นจึงตอบว่า
ข้าภูมิใจที่ได้สร้างผลผลิตให้กับมนุษย์ ต่างกับเจ้าที่ต้องยืนต้นอย่างไร้ค่า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้เสียสละเพื่อสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น ดีกว่าผู้ที่เห็นแก่ตัวและอยู่อย่างไร้ความหมาย